สวัสดีครับ อยู่กับผมโต้งโอโจ้ครับ วันนี้พามาต่อนกเขาใหญ่ครับ นี่ครับ ผมใส่ไปพุ่มทางหน้านี่ครับ นกต่อ ไอ้เจ้าคากครับ มาตามดูนกเสียงกลางไปใหญ่ครับ แต่ยังไม่มีมาเถียงเลยครับ เข้าแล้วครับ นี่ครับ นกป่าอยู่นี่ครับ นกต่ออยู่นี่ครับ นั่นนะ มาลุ้นกันครับ จะโดดไหม นกเอี้ยง โอ้ย นกเอี้ยง โอ้ จังไรเอ้ย เอ้ย นกเขาลู่ไปกี่บาทนี่ โอ้ นั่นน่ะเอ้ย โอ้ ป่าเลย ทีนี้จะเข้าอีกไหมนั่นน่ะเอ้ย ภาษานกป่ามาแล้วครับ โอ้ มือนกลู่เลยแหละครับที่นี่ครับนั่นน่ะ โอ้ เอ้ย นกป่ามาจับอยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นกต่ออยู่นี่ครับ นกเอี้ยงโดดลงก่อนครับ แม่นี่ครับ กิ่งนี่ครับ นี่นกต่อครับ โอ้ย ปวดหัวซีกเดียวเลยครับ เดี๋ยวลงมาดูครับ นี่ครับ นั่นน่ะ เฉลยครับ โอ้ย นกป่ามาจับแล้วครับ พร้อมที่จะทิ่มตัวเลยครับ โอ้ ผมเซ็งเลยครับ ปล่อยครับ ปลด มันจะออกไหม เอาออกครับ แล้วมึงก็กำเนียนเลยนะ เอ้ย ไป อุ้ย ห่าเอ้ย นกเลยลู่เลยอีบาทที่นี่หน้า นั่นหน้าเอ้ย ผมเหนื่อยเมิดเลยครับ นี่จะเข้าอีกไหมนั่นน่ะ เอ้ย ลองดูครับ ใส่กิ่งเก่านี่ครับ จะเข้าไหม โอ้ย เหนื่อยเมิดเลยครับนั่นน่ะ เจ้าคากครับ ไม่ทำได้แล้วครับ นกป่าเข้าแล้วครับ ลองดูใหม่ครับ จะเข้าไหม น่าครับ ตัดภาพเลยครับ โอ้ย น่าเอ้ย นก ผมอุตส่าห์ตามมาครับ นี่ครับ มันมาจับต้นนี่ครับ ปึ๊ด แล้วทิ้งตัวลงมานี่ครับ มาจับกิ่งนี่ครับ นกต่อคูคูคูอยู่ครับ โอ้ย น่าเอ้ย เหนื่อยหมดเลยครับ ปวดหัวซีกเดียวเลยครับ ผม อันนี้ โอ้ย นั่นน่ะ เอ้ย ผมว่าจะรู้แล้วนกป่าเนี่ยครับ นี่ครับ ผมใส่ไปนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ นกป่าก็มาจับกิ่งนี่ครับ กิ่งตายนี่ครับ ผมก็ว่ามึงทิ้งตัวแน่ๆ ครับ ทิ้งจริงๆ ครับ นกเอี้ยงครับ <laughs> โอ้ ปวดหัวซีกเดียวเลยครับ ฉันก็ โอ้ย จักฉันจะว่าไงอีกนะนาเอ้ย ต่อนกเขาเนาะ มีมารผจญนะครับ ไม่รู้จะเข้าอีกไหมนะนา ลองดูไอ้เจ้าคากยี่ครับ เอาคากเครียดเลยครับ เครียดจัดประหลัดบอกเลยครับ อ่ะ มารอลุ้นมารอชมด้วยกันเลยครับ สู้ก่อนครับ มันจะเข้าอีกไหมนะนาเอ้ย เดินไปนกบินออกไปเลยครับ โอ้ เห็นติดด้วย โอ้ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะนาเอ้ย โอ้ ฟังไอ้เจ้าคากครับ ครับ ผมใส่ไปนะครับ นั่นน่ะ นี่ครับ เจ้าคากครับ นี่ ฟังนี่ เมื่อกี้นกป่าจับอยู่ตรงนี้ครับ นกเจ้าฟ้าอยู่นี่ครับ เจ้าคาก โอ้ย ผมก็พูดผิดเนาะ ฟังไอ้เจ้าคากกันครับ โอ้ย เสียดายนานาเอ้ย นก เหมือนตัวเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานนี่ก็ฟาดไอ้เจ้าไฟไปต่อครับ ฟาดหลุด ผมก็พยายามจะเอาได้ให้ได้เนาะ มันซื่อเนาะนานา เอ้ย มันฟาดยังไง ผมมัวแต่กดถ่ายคลิปอยู่ครับ ก้มมองโทรศัพท์เสียงก็ดังพัวเลยครับ พัวแล้วก็พับพับพับตกลงมาครับ แต่มันจับไม่ได้ครับ ดูจะเข้าอีกไหมครับ ดูไอ้เจ้าคากครับ เจ้าคากจะดึงเข้าอีกไหม เหนื่อยหมดเลยครับ ปวดหัวซีกเดียวเลย โอ้ย ฉันก็เหนื่อยย้าย ใครเป็นอย่างผมเบิ่งไอ้นกเขาอย่างนี้แล้วครับ นกเอี้ยงจัดเต็มเลยครับ มาดูไอ้เจ้าคากครับ นี่ไม่ได้ไปดักตุ้มปลาไหลทำคลิปให้นานาดูอีกเนาะ ผมกลัวนานาเบื่อครับ เลยมาทำนกเขาครับ เดี๋ยวมีเวลาผมจะไปต่ออีก ไปดักอีกครับ ตุ้มครับ ใส่ตุ้มปลาไหล ตุ้มกบเนาะ นี่มีเวลานิดๆ หน่อยๆ ครับ เลยออกมาใส่นกเขาเนาะ โอ้ ปวดหัวซีกเดียวเลยนานาเอ้ย ว่าแต่ไรซีกเดียว ผมสองซีกแล้วตอนนี้ เรียกว่าปวดหัวสองซีก มารอลุ้นครับ นาๆ มันจะเข้าอีกไหม ฟังครับ ฟังเจ้าคากครับ เรียกทำครับ โอ้ จากนกป่าเตลิดเปิดถึงไหนนะครับ มาไม่เถียงด้วยครับ ตอนผมมานะ ผมขับรถมาครับ มันตีตะไลขามทางรถ ผม <laughs> มองมาเห็นมาจับครับ ผมเลยตามมาแหย่ครับ เป็นนกเสียงกลางไปใหญ่ครับ เสียงมันโฮโก้โฮโก้อยู่ต้นนี้ ผม ต้นนี้ครับ ต้นข้างกัน ต้นติดกันนี่เลยครับ ผมเลยตามมาแหย่ เดินมาบินออกครับ เพราะทีแรกผมจะแหย่ทิวต้นสะเดานี่แหละครับ ทิวเป็นทิวครับ ทิวเป็นทางเข้าสวนเขาครับ ทางเข้าไร่ครับ เลยบินออก บินไปจับต้นยูคาทางหน้านู่นครับ ผมก็เลยแหย่ต้นนี้เลยปะ แต่ต้นที่มันจับนี่มันเป็นหนามครับ แหย่ไม่ได้ครับ ผมเลยมาแหย่ต้นข้างกันนี่ครับ ติดๆ กันครับ แต่ทีนี้พอแต่ผมถ่ายคลิป พอแต่ผมกำลังจะจกโทรศัพท์ถ่ายคลิป มันบินมาจับต้นนี้ครับ จับต้นสะเดาใหญ่นี่ครับ นี่ต้นนี้ครับ พอถ่ายคลิปพอดีครับ บินเข้ามานี่พอดีเลยครับ มาจับกิ่งตายนั่นครับ นกเอี้ยงก็พอดีเหมือนกันแหละครับ เหมือนที่ในคลิปนี่นะครับ โอ้ย พอดีพอดี เป็นนกเขาก็ไม่ได้ครับ เสียดายนะนาเอ้ย สองตัวแล้ว ตั้งแต่เมื่อวานนี้ก็วันนี้นะครับ ผมปวดหัวสองซีกเลยครับตอนนี้ ไม่รู้เป็นไรครับ นาๆ เป็นกันไหม ไอ้นกเขาคู่กันคู่แล้วครับ หลานด้วย ผมก็มีกิ่งอีก กระโดดกิ่งเดียวด้วยครับ โอ้ เหนื่อยหมดเลยครับ ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะนาๆ เอ้ย โอ้ แล้วนกเป็นเสียงกลางไปใหญ่ด้านะ พูดได้ก็ไม่จบครับ นอนไม่หลับตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับ <laughs> เสียดายตัวนั้นครับ เสียงน้อยครับ เป็นนกเสียงน้อย เสียงคือไอ้คากนี่แหละครับ แต่มันทำเสียงมันแก่นครับ เสียงมันไม่คากครับ โอ้ย เสียงเพราะครับ ทำมีขัดมีหนุนมีว่า อู้ น่าเอ้ย เล่งนกดีด้วยครับ เจ็บครับ ผมว่าไงก็เจ็บ ผมถอดรองเท้าข่วงนี้ครับ ผมตะครุบไม่ได้ ผมข่วงกับรองเท้าขนร่วงสาดเลยนานาเอ้ย มันเซ่อเนาะ โอ้ เซ็งเลย เสียดายนกป่าครับ โอ้ ผมว่ารู้พะเนียดเลยนะครับ มาลุ้นในเจ้าคากด้วยกันครับ นั่นน่ะ ผมก็ได้อีกไม้นี่แหละครับ ก็จะกลับบ้านแล้วครับ 4 โมงนะครับ 3 โมงเช้า 4 โมงเช้าแล้วครับ กลับแล้วครับ รอดูอีกจักแวบครับ จะเป็นยังไงครับ ตัดคลิปไปเลยเนาะนานาเอ้ย ปวดหัวซีกเดียวครับ เอาละครับนานาเอ้ยครับ ปวดหัวซีกเดียวครับ นกป่าไปไม่กลับเลยครับที่นี่ครับ มีแต่นกเอี้ยงมาอีกแล้วนะน้าเอ้ย นี่นะ ไม่รู้มันมาทำไมหลายแท้ โอ้ นกเขาเลยหนีเลยครับ ครับ ดูนกเอี้ยงบินเข้าแล้วครับ นั่นน่ะ ครับ บินเข้าครับ แต่ผมใส่นี่ครับ ผมใส่อยู่ฝั่งนี้ ดูนกเอี้ยงมาเต็มเลยนะน้าเอ้ย ผมว่า มันจะเอาอีกเหรอวะ ผมว่า ไปหายเลยครับทีนี้ครับ เจ้าข้าก็ทำอยู่ครับ ขันโยน เด้อโยน เด้อเรียกเด้ง ขันโยนเด้งครับ ป่า ไปไม่กลับเลยครับ สงสัยไปลงกินแล้วครับผมว่า น้าเอ้ย ไปลงกินไกลครับ ไม่มาเลยครับ สงสัยจะต้องพอแค่นี้แล้วนะ จะกลับบ้านแล้วครับ แห้วครับวันนี้ แต่ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์เด้อน้าๆ ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปครับ คนโคราชบ้านเองครับ คนอำเภอหนองบุญมากเนาะน้าๆ ทำคลิปครับ กำลังหัดทำคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามหน่อยครับเนาะ เป็นกำลังใจคนทำคลิปหน่อยครับ นี่หันมาทำคลิปนกเขาเนาะ โต้งโอโจ้ครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ น้าๆ เนาะ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ